จะต้มจะยำจะผัด พี่ก็ถนัดถ้าให้พี่ร้องไปด้วย มาสิจ้าน้องคนสวย ถ้าน้องจะช่วย ร้องรำทำกิน สวัสดีครับ มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะฮะที่ร้องรำทำกินกับผมเต้นะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชม วันนี้เป็นไงบ้างล่ะ อยากจะได้เมนูไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า แต่วันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าที่เต้นำมาฝากกันเนี่ยเป็นเมนูที่จะบอกว่าทำง่ายไหมผมว่ามันก็ง่ายนะ มันเป็นเมนูที่เราสามารถหาได้ตามตู้เย็นตามของที่อยู่ในบ้านนะครับแล้วเราก็มาดัดแปลง และใครที่แบบว่าชอบลักษณะแบบของทอดๆแบบนี้นะฮะโดยเฉพาะเอาขนมปังไปทอดเนี่ยวันนี้ต้องติดตามกันสำหรับในวันนี้แน่นอนนะครับวันนี้นะครับผมแขกรับเชิญของเราที่จะมาร่วมทำกันในวันนี้นะฮะอาหารในวันนี้มันจะดูเป็นอินเตอร์หน่อยผมก็เลยต้องแบบว่าเรียนเชิญสำหรับแขกรับเชิญที่มีความเป็นอินเตอร์เข้าใจป่ะเดี๋ยวเราเชิญกันดีกว่านะครับสำหรับแขกรับเชิญสำหรับวันนี้ด้วยนะครับผมเรียนเชิญคุณแอนนี่ครับผมเชิญครับ
มาแล้วนะเต้จ้าชุดกรัตนาที่หนูอยากได้กรัตนาที่หนูเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนนี่ป้ารัตนาเหรอเนี่ย
รัตนาอยากได้ชุดกระโปรง
สวัสดีป้ารัตนา
อะไร
โอ้ยเสียงดังทันทีเลยป้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีเต้วัชสันต์บ้านอยู่อ่างทองมีพี่น้องสามคน
อืม เดี๋ยวก่อนนะคุณฟังบ่อยมากเลยนะใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม มันเป็นแพทเทิร์น
เป็น pattern เหรอเดี๋ยวก่อน
ใช่ อะไร
คุณมาทำอะไรคุณมาทำอะไร
ฮะ เอาคุณให้ฉันมาทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมเปิดหัวรายการไปเนี่ยวันนี้
เออ ไม่เมื่อกี้ฉันเห็นคุณเปิดหัวคุณบอกว่าแขกรับเชิญที่จะมาร่วมทำกัน
วันนี้นะครับผมแขกรับเชิญของเราที่จะมาร่วมทำกันในวันนี้นะฮะ
เดี๋ยวทำอะไรก่อน
ร่วมทำอาหารออกมาตกคำว่าอาหารเหรอ
จริงเหรอ โอ้ยพี่คิดไม่ดีเลย
เดี๋ยวก่อนวันนี้ผมทำอาหารออกจะดูฝรั่งสักหน่อยนึง
ใช่ดูหน้าก็รู้นะ
เฮ้ยแต่มันเขา ขนมหน้าโอเค
อืมหน้าเหมือนคนใต้
ตายตายไหน
ใต้ถุน
ให้ทุกคนดุยเฮ้ยพี่แอนนี่
ยังไง
ขอบคุณที่วันนี้ได้มาร่วมเกียรติ
อืมเป็นเกียรติ
เราเป็นเกียรติด้วย
ค่ะ
นะครับผมทำอาหารเป็นเปล่า
เรื่องทำอาหารเนี่ยขอให้บอก
จริง
จริง
ทำยังไง
ทำไม่เป็น
เอ้ยทำเป็นเถอะ
ทำเป็นสิ
ทำเป็นอยู่ใช่ไหม
ใช่
อยู่บ้านเนี่ยมักทำอะไรเป็นพิเศษ
นี่ไง
เมนูไข่
ใช่
วันนี้ที่เชิญพี่แอนนี่มาเนี่ย
ยังไง
เห็นว่าแบบว่าเป็นคนทำกับข้าวอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ไม่ต้องแนะนำอะไรเยอะแยะมากมาย
คือปกติพี่ไม่ค่อยทำบ่อยแต่นานๆพี่ทำเนี่ยคือทุกคนลืมรสชาติไม่ได้
ลืมลืมรสชาติไม่ได้เพราะ
มันกินไม่ได้
<laughs> คือจำจนวันตาย
ล้อเล่น ถูกต้องมันอร่อยมากเลิศอ่ะ
อ๋อมันอร่อยเอาเป็นว่าสำหรับในวันนี้นะครับผมของที่อยู่ในตู้เย็นทั้งหลาย
ค่ะ
ผมเอามาวางไว้ตรงนี้ละ
นะ
ถ้าเกิดว่าเป็นพี่แอนนี่และเป็นสำหรับคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้เอางี้ดีกว่า
อืม ค่ะ
ลองนึกตามซิว่าควรจะเป็นเมนูอะไร
นี่ไงมันมีขนมปังเหมาะกับหน้าแบบฝรั่งแบบ
อืม
breakfast
เมื่อเบรคฟาสต์อ่านเช้า
ถูกอาอาหารเช้าแบบเรามีไข่มีแบบนี้พี่คิดว่าน่าจะทำแบบขนมปังสมปิ
ครับผม อ่า อืม ก็
จริงเราดัดแปลงเราดัดแปลงมาจากขนมปังลาวา
ยังไงล่ะแม่ อ๋อขนมปังลาวาเดี๋ยวก่อนนะจินตนาการขนมปังลาวาก่อน
โอ้ ขนมปังทอดลาวาอะไรอย่างเงี้ย
ขนมปังลาวามันเป็นลักษณะแบบว่า
แล้วทอดขนมปังแล้วข้างในเป็นไส้แบบว่าช็อกโกแลตอย่างเงี้ยพอเราแบบว่าเราผ่าออกมามันก็จะ
เออใส่ช็อกโกแลตก็ได้ แล้วมันก็จะเยิ้มออกมาอ๋ออันนี้คือขนมปังลาวา
ถูกต้อง แต่วันนี้เนี่ยที่เต้ให้แบบว่าวัตถุดิบมา
วัตถุดิบมาเนี่ยคุณแม่ลองลองนึกนะว่าแม่จะทำอะไรดี
อืม อ่ะ
วัตถุดิบของเราคือขนมปัง
จ้ะ
ไข่ไก่
อือหือ
นะครับผมไส้กรอก
ครับ
แฮมครับ
ครับ
ปูอัดครับแป้งขนมปังกรอบครับ
ครับ อ่าแล้วก็มีนี่ด้วยนะ
นะครับผม เออ
อันนี้เอาไว้กินคิดจะพัก
อันนี้อะไรชีสนะครับผมแล้วก็มีซอสมะเขือเทศ
ชีสเนี่ย มีซอสด้วยนะคะ
นะครับผมอันเนี้ยแล้วก็อุปกรณ์ prop ของเราในวันนี้
จ้ะ
นะครับผมเรามีแก้วด้วยอ่ะ
เอ้ยเอาไว้เล่นผีถ้วยแก้วเปล่า
เออ นั่นแหละเล่นอย่างนี้แหละครับแล้วก็เลื่อนไปถุย
เอออย่างเงี้ยเลื่อนเอ้ย
จะบ้าหรือยังไงเดี๋ยวดูกันว่าแก้วนี้มันจะทำอะไร
จ้ะ ถูก
นะครับอ่ะ แม่ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันดีกว่า
ครับผม อืมจ้ะ
ควรจะต้องเริ่มยังไงก่อนดีแม่
แม่จะเริ่มตีไข่ก่อนเอาไข่มา
ได้ แม่ แม
<laughs> จะดี่นะเต้ตีไข่ให้แม่
ได้นะ
อ่าตีไข่เนี่ยเราจะใช้สำหรับคลุกกับขนมปังแล้วก็มาคลุกกับเกล็ดขนมปังอีกทีนึงตีให้มันละเอียด
ใส่ขนมปัง
อย่างนี้เลยถูกต้องโอ้เสียงน่ากินมากดูที่แค่เสียงนี้ก็อร่อยแล้วทุกคน
โอ้ดูสิ
อืมเขาอยากเขาห้ามร้องเพลงตอนทำทำกับข้าวนะ
อ่ะแม่
ฮะ
แม่เพาะ
จะได้เมียแก่นะเว้ย
โอ้นี่แสดงว่าถ้าเกิดแม่พูดอย่างนี้
เออ
ได้ตั้งแต่เทป อี พี แรกแล้ว
ใช่ไหม
<laughs> จ้ะ
ได้เอาขนมปังมาเออหนึ่งเอาสองแผ่นแล้วจะประกบกันนะคะเออเอาทีละแผ่นอ่าเริ่มทำจากไส้แรกก่อน
นี่เอาหนึ่งแผ่นหรือสองแผ่น เอาทีละสองแผ่นโอเคเอาทีละสองแผ่นก่อนนะแม่เนอะ ไส้แรกก่อนอันนี้คือเราเราใช้ชีสก่อนนะคุณผู้ชมเนาะแม่
อืมนะคะใช้ชีส เออ เออ
แม่
ไม่หยัง
ชีสละลาย
โอ๊ยมันอยากปะนันพุบเต้ มันอยากปะนันพุตี ชีสซื่อๆน่ะนะ มือนี่ล้างยังเนี่ย
ก็เมื่อวานนี้
เออถูกต้องเราต้องใช้ชีสสองแผ่นนะเพื่อความเยิ้มพอเราได้อันนี้แล้วใช่ไหมเต้ก็หยิบใส่อันนี้เลยนะเดี๋ยวแม่จะทำให้
อย่างนี้ก็ได้นะแม่เนาะ โอเค อ๋อเหรอ อ่ะฮะ อะไรก็ได้ใช่ไหมใส่เข้าไปใช่ไหม
เออ ใส่ให้มันดูเยอะๆไว้แต่ว่าอย่าให้มันออกนอกกรอบ
อืม
เออเพราะว่าเราเป็นคนที่อยู่ในกรอบเฮ้ยเลิศอะแกดูสิเอาใส่เยอะอ่ะแล้วเต้ก็เอาอันนี้ราดหน่อย
อ๋อ อ๋อ อืมอ่ะใช้มือ อืม
หน่อยๆตักสักครึ่งถ้วยเลยนะเนี่ย
นี่นิดนึงไงนิดนึงไงเราชอบซอสเยอะๆไง
เออ อ่าแล้วเต้ก็เอาอันนี้ใส่อีก
โอเค
เพื่อความที่จะเพิ่มน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่เยอะๆหน่อย
โปะ ให้มันยืดๆอย่างงี้ใช่ไหม
ถูก
โปะอย่างงี้ได้ไหม
ใช่
ปิดอย่างงี้อีกรอบเหรอ
ปิดปิด
อ๋อเหรออย่างเงี้ยปิดอีกรอบเหรอ
ปิดเพื่อความแบบว่ามิดชิดเสร็จแล้วนะแม่จะให้เต้เนี่ยใช้กำลังวังชาที่เต้มีอยู่
ได้แม่
ในการทำยังไงก็ได้ให้อันนี้มันเป็น
เป็นยังไงแม่
วงกลม
อ๋อนี่วงกลมนี่คือว่าต้องใช้
เออ นี่ไงแก้วที่หลายคนสงสัยว่าเอามาทำอะไร
อ๋อเหรอก็คือเอาแก้วมาเนี่ยเหรอแล้วก็อย่างเงี้ยบิดอย่างเงี้ยเหรอจะเอาแก้ว
อ่า ใช่ ถูกไม่ไม่ใช่
ยังไง
เดี๋ยวเสียงดังไปหน่อย่
แม
เออ
ต้องทำยังไง
เอาเอาเอาปากมันดิ
อ๋อเอาปากเอาปากอย่างงี้อย่างงี้
ใช่ มีไหมเนาะได้ไหม มันยากขนาดนั้นเต้ เดี๋ยว หมุนหมุนนั่นแหละ
เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้เหรอแม่
เออจังสละ เอาออก อ่า
เอาแม่ออกแม่ออก
อ่าเสร็จแล้วเราก็เอานี้ทิ้งค่ะเราจะใช้อันนี้
เฮ้ยว่าไป เฮ้ย
พอเราได้แบบนี้มาใช่ไหมเต้เอา
ยังไงอะ
หาย
วะ
อ๋ออยู่นี่ อืม อุ้ยมือล้างมือจับไข่ เต้มันไม่ออก
แม่แม่ทำเด็นั่นแม่ทำแม่ทำสิ่งที่แม่ทำแล้วผมช่วงระหว่างจงรออยู่
เออเดี๋ยวแม่ทำแม่ทำ เออ เออเดี๋ยวแม่จะทำอีกไส้หนึ่งนะคะเป็นลาวาของแท้เลยอันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ
อืม นี่ไงได้อยู่แม่
เออเอออย่างนั้นแหละ
เอางี้ดีกว่าแม่
ยังไงคะ
ให้แม่ช่วงระหว่างแม่ทำเดี๋ยวผมจะร้องเพลงรอ
อืม ได้
นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแม่ยังทำไม่เสร็จเดี๋ยวผมจะมาช่วยต่อ
โอเค
โอเคนะโอเคแม่อยากฟังเพลงหนุกหรือเพลงเพลงเศร้า
ฮะเอาสนุกสนุกดิชีวิตแม่มันเศร้ามาพอละ
เฮ้ยแม่มีเรื่องอะไรต้องเศร้าแล้วนี้
โอ้ยหลายเรื่อง
โอ้สักเรื่องเดี๋ยวปะ
นี่ไง
เรื่องอะไร
ไม่ตังยืมตังหน่อย
เออขอโทษ
ถ้าแม่ไม่ฟังลูกจะเสียใจ จะเสร็จไหมวันนี้
เพลงนี้มันสนุกนะแม่
สนุกไงแม่ก็สนุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าอับอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วละน้องแก้วฉันละจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียนี่กะไรเอาโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี พี่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอโทษที่มีโทษทีนะ พี่ไม่ว่างวู้
โอ้ย คุณเหนื่อยกว่าทำงานนี้อีก
เอวเอวเอว นะเอวดี
อืมอิเล็กโทน
มาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาดชัยละไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าอับอายนึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วละน้องแก้วฉันจำได ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียนี่ก็ไรเอาอ้อยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี พี่นี่ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอโทษที่มีโทษทีนะ พี่ไม่ว่าง ว้าว
ต้องค้างอยู่อย่างนี้ใช่ปะ
ค้างเงี้ยนะแม่
เออโอเค
ไปกลับได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ <laughs> ต้องค้างเราจ่ายตังค์แล้ว
ต้องค้างเหรอแม่
เราจ่ายตังค์แล้ว
โอ้ยแม่ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงจะเสร็จแล้วพอดีเลย
โอ้ยดูสิ
นี่ไงเราได้แบบนี้แล้วเต้เห็นไหมหลังจากนี้เราก็จะเอานี้ไปชุบไข่
นี่เราได้แบบนี้ ลูกไข่เหรอ
ถูกต้องแล้วก็มาชุบเกล็ดขนมปัง
แล้วก็ แล้วทำไงต่อ
แล้วก็เอาไปทอด
เฮ้ยไปทอดด้วย
โหยเยิด มาถึงขั้นตอนที่เราจะทอดกันแล้วขั้นตอนนี้เต้เอาไปจุ่มไข่ก่อน
จุ่มไข่ก่อนนะแม่นะ
ใช่ให้มันทั่วๆ
ทั่วๆอย่างนี้ไปเลยนะ
อ่าอ่า
นี่โอ้โหนี่เริ่มแล้ว
นั่นแหละสวยงาม
เฮ้ยเริ่มดีเริ่มดี
อ่า คลุกๆให้มันเยอะๆ
เออเริ่มดีเริ่มดี
อ่าแล้วเต้ก็มาคลุกไข่อีกรอบนึง
อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง
นั่นแหละแป๊บเดียวพอลูกเอ้ย
โอ้แม่
เออความร้อนที่เราใช้อยู่นะคะประมาณ สี่หมื่น องศาฟาเรนไฮต์
ร้อนไป
ใช่ไหม
โอ
เออ้จวดจาด
เฮ้ยดี
เฮ้ยเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะเร็วๆเร็วๆเอาลงมา
นี่นี่นี่อ่ะแม่แม่ดูดูเลยนะ
ทอดทีละข้างก่อนนะคะทุกคนให้มันแบบเหลืองเหลืองอลามดูเป็นสีทอง
ใช่ เฮ้ยโอเคอยู่นะ
ผ่องอำไพ
นี่
เร็วๆนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเลิศดูสิ
เฮ้ยเริ่มเริ่มคล่องแล้ว
เนาะเดี๋ยว
โอ้นี่นี่นี่
นี่แกไหม
อ้าวแม่
ทุกคนต้องให้มันเป็นสีเหลืองๆนะไม่เอาอันนี้เราให้เป็นสีน้ำตาลแก่
แม่แม่เอาขึ้นได้แล้วนั่นน่ะ
นั่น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  เดี๋ยวเดี๋ยวเต้ เออนั่นแหละสวยงาม
โอ้นี่อันนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูให้มันสวยงาม
เออ ใช่
สวยงามฝั่งเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
ได้ได้มันแต่มันอร่อยไง เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันมันมองเผินๆมันจะเหมือนไอ้นี่นะแม่เนาะ
เหมือนอะไรคะ
เหมือนคล้ายๆเหมือนทอดมันกุ้งนะ
ใช่ใช่
คุณผู้ชมมันอาจจะดูแบบเลอะเทอะหน่อยนะแต่ถามว่ามันอร่อยมาก
นี่เห็นไหม เออ เดี๋ยวเราจะมาจัดจานสวยๆอีกรอบนึง
ใช่เฮ้ยนี่มันสีสันมันโอเคมากเลยนะแม่เอาแค่สามอันพออันนั้นไม่เก็บ
ใช่
และหน้าตาก็อยู่ดีเรียบร้อยแล้วโอ้โหหน้าตาดีมากแม่
แม่เหรอ
แม่เนาะขนมปังแม
เอาเหรอนึกว่าแม่ใช่
่ กรรมวิธีไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับผมแค่เราเตรียมให้พร้อมนะครับแล้วก็มาทำตามขั้นตอนที่เราสองคนได้ให้ทำให้ทุกคนได้ดูกัน
ถูกต้องง่ายมาก ถูก ค่ะ
นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเราสองคนจะเรียกว่า
ขนมปังสมปิ เราสองคนเนี่ย
สองคนเรียก
เออแต่ถ้าคนทั่วไปเรียกก็
แซนด์วิชทอด
แซนด์วิชทอดง่ายๆเออทำอะไรให้มันยุ่งยาก
แค่นั้นเองง่ายๆง่ายๆ คืออย่างนี้ครับผมมันไม่ได้มีอะไรตายตัว
อืม จ้ะ
นะครับคุณผู้ชมก็สามารถเอานู่นเอานี่มาใส่ก็ได้
อืม
นะครับถ้าเกิดมีของอะไรอยู่ในตู้สามารถเอามาใส่ได้หมดเลย
อ๋อเขาบอกว่ามีน้ำน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้ไหมอะในตู้เย็นเขาไม่มีอย่างอื่นนะ
เอ่อ ของบางอย่างก็แล้วแต่วิจารณญาณควรที่จะต้องใส่หรือไม่ใส่แค่นั้นเอง
เวลาใช้สมองคิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหน้าตามันดูน่ากินมาก
นิดนึงนิดนึง ยี่น่าทำด้วย
เดี๋ยวหลายคนก็อาจจะอยากรู้ว่าเต้ว่าข้างในมันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไปชำแหละดูไหม
ชำแหละใช้วิธีการชำแหละ
ใช้คำว่า
ชำแหละเขาใช้กับสัตว์เปล่า
ควรจะต้องใช้ว่าใช้ผ่าเอาเออโอ้แม่
ผ่า อ่านะคะ แต่ใช้มีดมีดต้องคมนิดนึง
อืมเฮ้ย
โอ้ยกรอบฟังเสียงี
ด คุณต้องเงียบมันก็ต้องเงียบนะได้ยินเสียง
อืม เอาหมาออกมาจากปากเดี๋ยวนี้ รู้ว่าอยากกินเอาเต้จับให้คุณผู้ชมดู
ขออนุญาตนะคุณผู้ชมนะ
อืม เห็นไปล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยดูดี
โอเคเอาแม่แม่แม่ชำแหละอีกแม่ชำแหละอีก
เอาเต้แบะ
อืมอันนี้น่าจะเป็น
นี่
นี่ช็อกโกแลต
เหมือนกัน นี่เห็นป่ะเลิศจะตายอ่ะ
เฮ้ยน้องๆเด็กๆชอบนะเนี่ยแบบเนี้ย
อีกชิ้นหนึ่ง ใช่กินไปโรงเรียนเนาะกินกับโอวัลตินอย่างงี้เนาะ
อืม กินไปโรงเรียนใช่ไหม
นั่นไง เฮ้ยเลิศแกดูสิ
เฮ้ย เฮ้ย
ดูความชีสอ่า
เฮ้ยหน้าตาดีคุณผู้ชมหน้าตาดีบอกเลยนะฮะครับนะครับ
สุดยอดเลยนะจริงๆมันจะได้รสชาติแบบความกรอบของขนมปังข้างนอกนะแล้วก็ความชีสเนี่ยมันจะออกเค็มๆมันๆหน่อยลองชิมดิ
ใช่ ใช่ ชิมเลยนะคุณ
เป็นยังไง วิดูความกรอบสิ หุยไม่ได้ยินเสียงกรอบเลยนะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวจะกินหูพี่แล้วเนี่ย
กลัวไม่ได้ยิน
เออเออชีสเป็นไงชีสความยืดของชีสอะ
อืมอร่อย
อร่อยมากทุกคน
มันอร่อยมากเนี่ยเนี่ย
อืม นี่ถ้าไม่ลองจะไม่รู้เลย
มีดอะมีด
จะถือไว้ทำไมมีด เพื่อ
หืมเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินกันก่อน
อืม ใช่
นะครับเพราะว่ามันอร่อยมากยังไงฝากติดตามด้วยละกันสำหรับรายการร้องรำทำกิน
อืม ค่ะ
อี พี หน้าจะเป็นเป็นเมนูอะไร
อืม
จะเป็นเพลงอะไรนำมาฝากกันคุณผู้ชมครับยังไงฝากติดตามด้วยกับรายการของเรานะครับหรือว่าใครที่อยากจะฝากร้าน
ค่ะ อืม
ก็สามารถฝากร้านกันได้
ถูกต้อง
นะครับผมทุกๆช่องทางกันเลยบอกชื่อร้านของคุณและเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกันเดี๋ยวเราจะมี network ฝากร้านในช่วงเวลาของเต้
อ่า
ส่วนพี่แอนนี่
จ้ะ
นะครับผมทุกวันนี้ยังทำงานอยู่หรือเปล่า
โอ้ยยังทำอยู่
ยังทำอยู่ยังมีเรื่องมีแรง
เขายังเห็นค่าของผู้สูงอายุอยู่ฝากติดตามด้วยนะคะกับสุขลั่นสุขล้นก็มีวันศุกร์แต่ว่าปกติก็จัดรายการคู่กับดีเจเบียร์ซึ่งดีเจเบียร์เขาก็เคยมาของเธอแล้วอืมกินได้ไหมวันนั้นอะ
ได้ มีมี อืม เคยมาเคยมา ก็วันนั้นก็ ก็ท้องเสียไปเป็นเจ็ดแปดวัน
ท้องเสียเออนะทีมงานท้องเสียกันหมดพร้อมกันหมดเลย
ไม่ โอ้ยวันนั้นวันนั้นกินกันอิ่มหนำสำราญเลยนะขอบคุณพี่แอนนี่ด้วย
อืม เออ ครับผม
นะครับผมเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าคงจะได้เชิญมาใหม่
ได้
นะครับผมอร่อยมากมื้อนี้
ใช่อืม
นะครับขอบคุณที่มาแนะนำกัน
ค่ะ
นะครับขอบคุณนะครับพี่แอนนี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับลาไปก่อนคุณผู้ชมครับผมยังไงติดตามกันใน
ขอบคุณ
อี พี หน้ากับร้องรำทำกินวันนี้ขออนุญาตไปกินกันนะครับผมพร้อมป่ะถ้าพร้อมแล้วป่ะไปกินกันดีกว่า
ไป
ได้ครับผม
ร้อน <laughs> ไม่จะเริ่มจากการตีไข่ก่อน
แม่ คุณแม่เป็นคนอีสาน
คุณแม่
คุณแม่
ดูปากแม่ อีแม่
อีแม่
อืมนั่นแหละ ต้องเอาขึ้นขึ้นดังหน่อย
อีแม่ อีมันถ้าเกิดมันนาสิไม่ได้ต้องบีบจมูกนะ
ไม่ไม่ต้องอี ไม่ต้องอีนาน มันเหมือนดัก <laughs> เหมือนดัก